โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาอัปเดตในวันนี้นะครับ เป็นวงแหวนเวทเหมัน เล่นหนึ่งครั้งราคา สิบ คูปอง สามารถเก็บสะสมเหรียญสกินน้ำแข็งเพื่อนำไปแลกรางวัลได้ในหน้าร้านค้า โดยในกิจกรรมนี้นะครับ จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นแพ็คคัมภีร์น้ำแข็งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัด หนึ่ง ครั้ง ห้าสิบ คูปองเหลือ ยี่สิบห้า คูปองนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ยี่สิบหก มีนาจนถึง หนึ่ง เมษายนนี้เท่านั้นเนาะ ก็ใครสนใจคลิกได้เลยนะครับอ่าแล้วก็โดยในกิจกรรมนี้นะครับ จะลุ้นรับสกินของมอทอส วาลไฮ ตูเลน ฉี วูคอง แล้วก็มูลาดนะครับ ทั้งหมด หก สกินเลย ก็ถ้าใครสนใจธีมสกินนี้ก็มาสุ่มหากันได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวสกินนี้ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะสุ่มกิจกรรมนี้เนาะ กิจกรรมนี้ไหม เป็นแค่แนวทางเนาะ โอเคครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในกิจกรรมกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปหน้าร้านค้ากันเนาะ
決まってんだろ。全部倒すんだよ。
โอเคครับ มาที่แพ็คน้ำแข็งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แพ็คคัมภีร์น้ำแข็งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นชุดสุดคุ้มเนาะ เปิดเพื่อลุ้นรับคัมภีร์น้ำแข็ง ห้า ชิ้น จำกัด หนึ่ง ครั้ง คัมภีร์น้ำแข็ง ห้า ชิ้น จำกัด หนึ่ง ครั้งเนาะ จาก ห้าสิบ คูปองเหลือ ยี่สิบห้า คูปอง ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวกิจกรรมนี้กัน โอเค ก็เปิดเลย
死神代行、黒崎一護だ。
โอเค กดยืนยัน
決まってんだろ。
เดี๋ยวเข้าไปหน้ากิจกรรมแล้วกันนะครับ
俺は山ほど。
ก็ไปที่หน้าลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็ไปที่วงแหวนอัญเชิญ โอ้ย กดผิด <laughs> นิ้วเกิน โทษ โอเคครับ อันนี้เนาะ ก็เป็นวงแหวนเหมันเล่นหนึ่งครั้งราคา สิบ คูปองเนาะ แต่เราก็ซื้อคัมภีร์มาแล้ว ก็จาก ห้าสิบ คูปองเหลือ ยี่สิบห้า คูปองเนาะ ก็เป็นการลดราคาคัมภีร์เหมันเหมือนกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวมาเริ่มจากการดูที่พวกเปอร์เซ็นต์การออกแล้วกันเนาะว่าแต่ละอย่างในกิจกรรมนี้มีเปอร์เซ็นต์การออกที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะกดที่ question mark ตรงนี้นะ เอ่อ อยู่ไหนนะ นี่วงแหวนเหมัน ยี่สิบหก มีนาจนถึง หนึ่ง เมษา เล่น หนึ่ง ครั้งราคา สิบ คูปอง สกินถาวรโอกาสออก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหรียญสกินน้ำแข็ง สิบหก จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิ เอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนรวมที่ แปดสิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ อืม กิจกรรมนี้มัน มันไม่มีการันตีเนาะ บางกิจกรรมเขาบอกเล่น ห้า ครั้งการันตี หนึ่ง เหรียญอะไรอย่างงี้ แต่ว่ากิจกรรมนี้ไม่มีการันตีมัน มันไม่น่าสนใจเลย พอมันไม่มีการันตี แต่ว่าอัตราการออกเหรียญ skin น้ำแข็ง สิบหกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ อืม หนึ่งในสี่อะเนาะ เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งในสี่นี่มันน้อยกว่านั้น อืม เราว่ามันน่าจะออกยากเหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวมาดูที่แลกเปลี่ยนของรางวัลเนาะ วงแหวนเหมันเนาะ ก็มีมูลาตูเลนฉี มูลาใช้ ยี่สิบ ตูเลนใช้ สิบเจ็ด ฉีใช้ สิบสาม เนาะ ส่วนวูคอง วาวไฮ และมอทอสเรามีแล้ว เราไม่แน่ใจว่าใช้กี่ เรียกว่าไงนะ น้ำ อ่า เหม น้ำแข็ง ใช้กี่น้ำแข็งกี่ก้อนเนาะในการแลก แต่เราอะที่จริงก็แอบอยากได้นะ แต่ไม่รู้ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูอัตราการออกก่อนว่าใน ห้า ครั้งออกง่ายหรือออกยาก ถ้าออกง่ายเราก็ว่าเราก็น่าจะสุ่มหาเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าใน ห้า ครั้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็อื่นมาดูที่ของรางวัล ของรางวัลที่ได้ในกิจกรรมนี้ก็มีของมูลาด มีของตูเลน มีวูคอง มีฉี มีวาลไฮ มีมอทอสนะ ทั้งหมด หก skin นะในกิจกรรมนี้ แล้วก็ในกิจกรรมนี้ก็จะมีเหรียญ skin น้ำแข็ง ยี่สิบ ชิ้น เหรียญ skin น้ำแข็ง ห้า ชิ้น เหรียญ skin น้ำแข็ง สาม ชิ้น แล้วก็เหรียญ skin น้ำแข็ง สอง ชิ้น เดี๋ยวต้องเลื่อนลงไปดูอีกว่ามีอันอื่นอีกไหมนะ โอเคครับ พอเลื่อนลงมาเนาะก็เป็นเหรียญ skin น้ำแข็งอีกหนึ่งชิ้นนะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกง่ายหรือออกยากเนาะ อยากให้ออก ยี่สิบ ชิ้นจังเลย <laughs> ออก ยี่สิบ ชิ้นนี่จบเลยนะ โอเคครับ มาดูของรางวัลที่มีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้อีกรอบนะ มันจะจะมี อ่า อย่างที่บอกไปก็มี skin มูลา skin ตูเลน skin ฉี skin วูคอง วาวไฮ แล้วก็มอทอสนะครับ ทั้งหมด หก skin เหรียญ skin น้ำแข็ง หนึ่ง ชิ้นถึง ยี่สิบ ชิ้น กล่องชิ้นส่วน rune ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ rune เอฟเฟกต์หนึ่งวัน แล้วก็อีโมจิหนึ่งวันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูกันนะว่าแต่ละ skin หน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
All is lost, scattered to the wind.
อยากดูอะไรเจ๋งๆไหมเมฆกับกระบองวิเศษข้าเป็นไง
Self-enlightenment above all else.
It's Van Helsing time!
Fight for a brighter tomorrow.
โอเคครับ ก็มีทั้งหมด หก skin เนาะ ก็ใครสนใจ skin ไหนก็ไปสุ่มหากันได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองสุ่มครั้งที่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันจำนวน ห้า ครั้งเราจะได้เหรียญในกี่ได้กี่เหรียญใน ห้า ครั้งเนาะ โอเค มาดูครั้งที่หนึ่งกันเลย ฮึบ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  ขอให้ออก ยี่สิบ เหรียญเลย สาธุ ออกไหมนะ เฮ้ย ไม่ออก ออกเป็นชิ้นส่วนรวมแฮะ โอเค ไปกล่องต่อไปกันนะครับ อืม โอกาสการออก สิบหกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ มาดูกันว่าจะออกไหม ชุบ เดี๋ยวถ้ามันออกเหรียญนะ เราว่าเราจะจะลองสุ่มหา skin ดู อยาก อืม ได้อีโมจิอ่ะ <laughs> อยากได้แบบ อยากได้เยอะๆอะ เหรียญอะ อยากได้สักยี่สิบเหรียญไปเลยอะ หรือก็ได้ skin ที่ยังไม่มีก็ดีนะ อือ จะได้ไหม ได้ skin ไหม โอ้ย ได้ชิ้นส่วน rune โอ้ย โอกาสออกยากมาก เหรียญยังไม่ออกเลย โอ้ย ครั้งต่อไป พึบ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  โอ้ย rune อีกแล้ว ไม่ใช่อยากได้ rune มาดูครั้งสุดท้ายกัน ขอได้ skin เถอะ skin ต้องออก skin ขอ skin ออก เฮ้ย เกลือ ไม่เอาอะ โอ้ย กิจกรรมมันเกลือไปอะ ไม่ชอบเลยอะ โอเค เราก็ไม่ได้อะไรเนอะในกิจกรรมนี้ก็ได้พวก rune อีโมจิอะไรพวกนี้ เหรียญ เหรียญมาแลก skin ก็ไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปรีวิว skin ที่เรามีทุกคนดูกันนะครับ ก็จะมีของแวนกับวูคองเนาะที่มีเสียงไทยก็ใครสนใจก็ไปฟังกันได้นะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
Fight for a brighter tomorrow. Stand your ground. Scorching Brand. You're done.
First blood!
For the new dawn.
You miss every shot you don't take.
ทายสิว่าใครกำลังมา เอาไปกิน มึนละสิ <laughs> แจ็คพอต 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 เอาไปกินปิดจ็อบ
First blood!
อยากดูอะไรเจ๋งๆไหมแม่กับกระบองวิเศษข้าเป็นไง สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง ข้าจะจบชีวิตเจ้า ไป ไป ทำได้แค่นี้เหรอ ไป
First blood!
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครไปลองสุ่มหากันเนาะว่าใช้กี่คูปองได้ skin ก็คอมเมนต์บอกเรากันได้นะ แลก skin ไหนกันมาคอมเมนต์บอกกันได้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าใช้กับกี่คูปองอยากได้ skin เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย